ฮันกูสร้างอะไรเนี่ย ถนนเหรอ
ไม่ใช่ปูบ้านกับชีรองหนีบ้านชีรองหนีบ้านตรงนี้ปูบ้านตรงนี้
อันนี้บ้านใคร
อันนี้โชแก
อันนี้บ้านของปูเหรอ
ตรงนี้ ไม่ใช่โชแก
โชกอ๋อของหอยเหรอ
โชแกขุดเข้าไป
โชเกก็คือหอย
ขุดเข้าไปไง
อ๋อ
ดู ทางเดิน
โอ้โห
ทางเดิน
อือหือ
ทางเดินทางเดินเดินขุด เดินขุด ขุดตรงนี้เลย
อ๋อ
อันนี้ที่ลงอีบ้านเดิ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 นแล้วก็อันนี้ก็เกบ้าน
โง่ บ้านก๊กเก บ้านก๊กเกก็คือปู ปู อ๋อ อันนี้จีลองหงีเหรอ จีลองหงีก็คือไส้เดือน โอ้ อย่างนี้นี่เองบ้านไม่เหมือนกัน
อันนี้โชเกโชเก
ทำไมบ้านโชเกมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย มันเป็นแค่หอยเองนะ มันไม่มีขานี่นา
ไม่ใช่ แล้วก็ขุดลงไป อย่างนี้ไง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
แล้วก็ขุดลงไปอย่างนี้
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอ้โห มันมีรูด้วยนะ
กูตั้งกูทำก๊อปเตกินหน่อย
อย่างนี้เหรอ <gasps> สวยมาก
แล้วก็ อันนี้แบ
แลบลิ้น
หลอน
<laughs> แบหลองแลบลิ้น <laughs>
แลบลิ้น ขุดดินลงไปไง
โอ
อันนี้
้
ดิน อันนี้ดินเราก็ขุดลงไปไง
โอ้ มันต้องขุดเป็นรูลงไปนี่นะ เหมือนในหนังสือใช่ไหม
ดูขุดลงไปแล้วเอาเนอะดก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 
เข้าไปแล้ว ต่อไป ก๊กเก้อะ
ขึ้นโชแกะ
ขึ้นโชเกก๊กเก้บ้างเดี๋ยวก๊กเก้
ที่ลองหนีมั่ง จีลองหนีดู อันนี้จีลองหนี กก อันนี้ตา อันนี้ตา แล้วก็อันนี้ขา
<laughs>
ขา
โอ้มีสี่ขานะเล็กๆ โอ้
แล้วก็ อันนี้ นี่
อันนี้อะไร
นี่
ก้ามปู
ก้ามปูหนีบไง
โอ้โห เหมือนจริงๆเลย โอ้โห สุดยอด
อันนี้ปูอันนี้โอเค
เด็กชายอัฉริยะ
โชแก
อือหือ
อันนี้เป็นลิงเจาะ เจาะ เจาะ
อันนี้เป็นหอยอันใหญ่
เจาะ เจาะแล้ว
โอ้
เจาะ เจาะปะ
โอ้โห
เจาะยาวเลย
มีปู มีหอยใหญ่ หอยเล็ก <laughs> มีบ้าน บ้านหอย บ้านปู
แล้วก็มี
บ้านไส้เดือน
จีลอง ลำเซจีลองลำเซ
อ๋ออันนี้ไส้เดือน โอ้ มันต้องเป็นอย่างนี้เนาะ